หมูสไลด์ฉ่ำ
นี่คือ
ๆสะใบนางหรือว่าหรือว่าผ้าขี้ริ้ว
สบายนาง เรียกกับผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้วนี่สกปรกเด้ คนละผ้าขี้ริ้วไหม
อันนี้ซักแล้ว
<laughs> เล่นได้อีกนะคะ ตับ อืม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้นะคะทุกคนได้เมนูหมูกระทะหรือว่าหมากระทุนะคะตามคำขอของ เอฟ ซี เนาะ เอามาฉลอง หนึ่งหมื่น subscribe ใน YouTube นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะหมวยก็ต้องขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามและก็ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณจากใจอีหลีขอบคุณหลายๆด้วยจ้าถ้าแบบว่าบ่มี เอฟ ซี บ่มีพี่ๆเนาะป้าๆน้าๆมาให้กำลังใจหมวยก็คงจะบ่มาฮอดจุดนี้นะคะก็ขอบคุณอีกเทื่อนึงค่ะขอบคุณหลายๆจ้าหมูกระทะกันเนาะน้องเบลเพิ่นก็นั่งกินน้ำเด้อจ้าเพิ่นบ่ออกกล้องคือเก่าเนาะ
มากินหมู
มือปริศนานะคะ <laughs> ไม่ออกกล้องนะคะอันนี้เป็นเนื้อเนื้อเป็นเอียงก่อนน้องเบล
มีเบคอนสามชั้น
เบคอนสามชั้น
เนื้อสไลด์
อ่า
ตับ
ตับ
แล้วก็หมูหมักน้ำผึ้ง
หมูหมักน้ำผึ้ง
ที่เป็นหมู
แล้วก็อันนี้คืออะไร
อันนี้คือปลาดอลลี่
ปลาเนาะ ปลาดอลลี่มาจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้าอันมีน้ำจิ้มน้ำเด้อจ้าอยู่ข้างล่างเนาะพูละถ้วยกับน้องเบล ใส่ไว้แล้วเนาะค่ะกินโหลด
ไฟแรงนะดิ
ไฟแรงอยู่ทันใจวัยรุ่นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเบคอน
ใช่
จุ่มลงไปเลยจ้าแซ่บๆ อืม
โอ้ยหนูพลิกไม่ได้อ่ะ
อันไหน
เนี่ยมันติดน่ะ หนูกลัว
อืม
ทำไมพี่ทำได้อ่ะ
เพื่อนน้องเบลทำได้หมด อันนี้เป็นตับนะคะทุกคน ย่างไปเลยจ้ะ ตับนี่ม้วยมากแบบว่าโบตรงซุกแห้งด้วยจ้ะเพิ่นจังหวานเนาะ
อันนี้มันคืออะไรไม่รู้ มันไส้ไหมหนูเห็นมันน่ากินเลยหยิบมา
น่าจะเป็นไส้ตันลองเอามาต้มดูสิ เออ
กลัวมันเหนียวอ่ะ
ไส้ตันน้องว่ากวนเหนียวว่าสั่น มือปริศนาจะสิออกกล่องยามใดถามน้องแล้วเด้อจ้ามีคนขอให้เพิ่นออกกล่องเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นอายนะคะแล้วน้องมันก็มีสองคนนะคะคนหนึ่งอ้วนคนหนึ่งจอยอัน น้องน้องเบลเพิ่นค่อนข้างจะอ้วนนิดนึงเนาะเพิ่นก็ย้านคนบูลลี่เพิ่นหมวยก็ย้านแบบว่าเพิ่นไปอ่านพ้อแล้วแบบทำลายจิตใจเพิ่นนะคะแบบว่าเพิ่นยังเด็กน้อยอยู่เนาะย้านเพิ่นรับบ่ได้นะคะ กะเดี๋ยวให้เพิ่นพร้อมก่อนเพิ่นก็จะมามาออกเองนะคะเพิ่นบอกอยู่ ได้เจอแน่นอนนะคะ
ให้หนูสวยก่อน
<laughs> ให้เพิ่นสวยก่อนเพิ่นว่า อีกคนนึงแค่รถเพิ่นบ่อยู่บ้านเด้อจ้ะเพิ่นไปในเมืองเนาะมื้อนี้กับหมู่เพิ่นก็เลยบ่ได้มาออกนะคะ
นี่คือตับ
ตัวนี้เป็นหมูสไลด์เนาะ ฉ่ำๆ
ใช่
อากงเพิ่นก็กินข้าวแล้วเด้อจ้ะกับทอดหมู เพิ่นอิ่มแล้วเนาะ อืม
อร่อยไหม
อร่อยเวอร์วังอลังการ แซ่บ ฟินมาก ตับนะคะทุกคน ใส่กับน้ำจิ้ม อันนี้สั่งมาด้วยจะเป็นชุดเลย แล้วก็ซื้อเห็ดเข็มทองมาเพิ่ม เอาไหมเห็ดเข็มทอง
เอา เอาผักลงเยอะๆหนูจะกินผัก
เธอจะกินผักใช่ไหม
ใช่
พี่จะกินเนื้อใช่ไหม
หนูขอเนื้อนิดนึง
อ้าว จัดไป
หนูเอาผักก่อนนะ พี่กินข้าวโพดไหม
เดี๋ยวค่อยกิน ยังไม่สุก แต่ว่าไม่สุกเขาก็เคยกินนะ มันก็หวานหวานดี
ไม่แต่ตัวนี้มันสุกแล้วไง มันบางกว่าเพื่อน
มันต้องแห้นไหม
แห้งเลย
<laughs> แห้นเลยว่าสัน
ใช่เหิมได้เนี่ย
หมูสไลด์ฉ่ำๆ ฉ่ำคักฉ่ำแน่อีหลี
อันนี้คือ ผ้า
สะใบนางหรือว่าหรือว่าผ้าขี้ริ้ว
สบายนางเหรอ หนูอยากจะผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้วนี่สกปรกเด้ คนละผ้าขี้ริ้วไหม
อันนี้ซักแล้ว
<laughs> เล่นได้อีกนะคะ ช่ำๆ สามชั้น ชอบมาก กินยำได้กับแสบเนาะ หมูกระทะ
ใช่ ความอร่อยคงที่แต่ราคาไม่คงที่
<laughs> ช่วงนี้หมูแพงไง กินของแพงอีกล่ะ กินผักด้วยนะคะทุกคน เขาจังสิเพิ่มแบบว่าวิตามินในร่างกายเนาะ เมนูยอดฮิตเด้นี่ ไผถืกเลข ปีใหม่สงกรานต์ก็สั่งมากินเด้
อืม
ตับ อืม
อร่อย
เอาไม่ตับ
เอาหนูขอผักได้ไหม
เอาเลย
พี่พี่ตักให้หน่อย
สุกยังเนอกผักอันนี้
สุกแล้ว
ตักให้น้องก่อนจ้ะ มือปริศนา อายคัก เพิ่นว่าขอเวลาแป๊บหนึ่งให้เพิ่นสวยก่อน เพิ่นถึงจะกล้าออกกล้อง เฮาก็แบบว่าเอาตามที่เพิ่นแบบแฮปปี้นำเนาะจ้ะ บังคับน้องบ่ได้จ้ะ เดี๋ยวมันสิแบบบ่แฮปปี้นะคะ ให้เพิ่นเต็มใจออกเองเนาะ อ่ะ
ได้ อันนี้ไม่สุกเท่าไหร่
นั่นแล้วเสียบมันจังหวาน ตับหวานเพิ่นว่าแม่นบ่
ใช่ ตับหวานเพราะอะไรเพราะน้ำจิ้ม
<laughs>
หยอกเล่น
เกี่ยวไหมเนี่ย น้องเบลเป็นคนตลกเพิ่นว่า <laughs> เนื้อย่าง
อันนี้สุกหรือยังอ่ะ
สบายนางมันสุกมาแล้วไง แต่ว่าให้มันโดนความร้อนก็โอเคแล้ว
อันนี้หนูให้พี่
ว้าย ขอบคุณค่ะ
เอาไปแห้ง
เอาไปแห่น วัดแห่นคะ คนอีสานได้ถึงสิเข้าใจนี่ แห่น
แต่แต่บางจังหวัดเขาก็ไม่รู้จักดิคนอีสานด้วยกันอ่ะ
แม่นบ่
อืม
แห่นก็คือกันกับกัดนี่แหล้วเนาะแม่นบ่แทะ
แท้
หวานมากเลย เป็นเพราะน้องเบลเอาให้นะเนี่ยชิ้นเนี่ย
คือเหรอ
อืมถ้างั้นไม่หวานขนาดนี้เลย
โอ้ปลาชิ้น
ให้น้องเบลกินเลย ใหญ่ๆ เป็นปลาย่อยง่ายสามชั้นยั่วๆจ้าสามชั้นค่ะทุกคน ฉ่ำๆ ใส่กับน้ำจิ้มอืมจริงๆเนื้อย่างกินหลายคนแสบเด้เนาะ
ใช่แย่งกันกิน
แย่งกันกิน
ไม่อิ่มแต่อร่อย
<laughs> บ่อิ่มแต่อร่อยเนาะแย่งกันกิน ชิมเห็ดเข็มทองน้องเบลก่อนสักอันหนึ่ง
อุ้ย เบคอน
ชอบไหมเบคอน
ชอบ
มื้อแลงกินข้าวอีกบ่นี่
หนูอ่ะไม่กินแล้ว
เออบันทึกเสียงมาแล้วนะในคลิปเนี่ย
<laughs> แต่ตอนดึกไม่รู้เด้
หืม
ตอนดึกไม่รู้ นอนไม่หลับเนาะ
อืม กินผักเอาเห็ดไหม อ่ะ มือปริศนาออกไปจ้า
อันเนี้ยมันสุกหรือยังเนี่ย
ไหนสุกแล้วไส้น่ะสุกมาแล้ว
ไส้อ่ะ เนาะ
ใช่
อยากลองชิมอีก
จัดเลยมันก็จะกรุบกรุบ ไส้ตัน
ไส้ตัน
เพิ่นจำไอ้นั่นได้ไหม ที่เขาบอกว่าอุ้ยใส่ยังคืองามแต่สีขาวๆน่ะ
อืม
นั่นแหละอันเดียวกัน
โอ้อันนั้นปะ อ่ะของพี่
ขอบคุณค่ะหน่องกันนะหักหนาหัก อืม อร่อย
แต่ไม่ชอบกินที่บ้านอย่างหนึ่งก็เลยล้างถ้วยเยอะ
นี่ค่ะไส้ตันค่ะทุกคนไส้ตันเขาเจ้าหั่นมาแล้วเนี่ย
มันจะกรึบกรึบ
กึบบ่มองหัน
กรึบ
กึบ กรุบกริบ อืม ร้อน อร่อย ไม่มีกลิ่นเลยเนาะ
อืม
อร่อย
อร่อย
อันนี้เป็นสบายนาง สบายนาง อ่ะเห็ดเข็ม
ขอบคุณค่ะ ตับอร่อย
อืมไปเอาอันนี้ไปด้วย อืมชิ้นใหญ่ๆ
อันนี้มันสุกแล้ว
อ่ะ ให้น้องเบลตับ
เอาไว้ตรงนี้ พี่ไม่กินเนาะ
ไม่ให้น้องเบลกินพี่กินไปแล้วไงสองชิ้น
หนูกินไปแล้วสอง
ให้น้องเบลกิน มันมันแสบนะ
มันแซ่บ
อืม
อู้เสียง พี่กินอะไรอ่ะ
สบายนาง
อืม กินนี่ยัง
อะไร
หมูหมักน้ำผึ้ง
อร่อยไหม
อร่อย
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
มันก็จะเป็นหมูหมักที่มีกลิ่นน้ำผึ้ง
อืม น้อยเอาต้มดูก่อน ข้างบนไม่มีที่ว่างต้มต้มเอา
แต่แต่ต้มมันจะไม่อร่อยเท่าเท่าย่างอืม
เหรออ่ะข้าวสารเอาไว้ทั้งทึ่ง
เดี๋ยวต้องรีบเคลียร์ออก
เคลียร์พื้นที่ สามชั้น อืม
อันเนี้ยต้มได้
อร่อย
ยังยังไม่ลองกินสามชั้นเลย
กินดิ
อู้ชุบไข่ด้วย
จัดเลย
เหลืองอ๋อย
เหลืองอ๋อยเพิ่นวะ ไข่เหลืองอีหลีมันสดแห้งบ่จักเนาะ
ตอนนี้ ให้พี่ชิม
ลง โอ้
ชุบไข่
ทำไมเธอไอ้นี่จัง
มันจะกินตับ
ไฟมันอ่อนไปไหมมาค่ะทุกคนแม่งใหม่ก็เริ่มไล่แล้วเนาะ เมื่อกี้ไปเติมไฟมานะคะ ช่ำๆสามชั้นเหมือนก็กินแต่สามชั้นเด้ <laughs> อืม ร้อน
ไฟมันแรงแล้วไงเอาเติมทานมา
อืม ไฟแห้งเติมทานท่านใจวัยรุ่น เดี๋ยวคลิปนี้มันสิยาวไปเนาะ หมวยกับน้องเบลจะขออนุญาตไปกินต่อนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะหมูกระทะหรือว่าหมากระทุเมนูโปรดของหลายๆคนนะคะก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะถามว่ามีทุกคนแล้วก็ พี พี เอฟ ซี เสื้อว่าสิบ่มีช่องหมวยมาหอด หนึ่งหมื่น sub ในมื้อนี้นะคะต้องขอบคุณหลายๆด้วยจ้าแล้วก็สำหรับใครที่กดเข้ามาดูใหม่นะคะหมวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมวยและก็มือปริศนาหรือว่าน้องเบล ขอตัวไปทานหมูกระทะต่อค่ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย